เอิงเออเอิงเอยทำเป็นอวดดีมีวิชา เสนอหน้าคิดว่าแน่
วิชาของเองละเช้าชำเย็นชามอย่ามาเหยียดอย่ามาย่ำอย่ามาแย่
แม่พยองคิดว่าสมองฉันนำเดี๋ยวมึงดูกูทำนี่แหละของแท้มึงไม่มีพิษสงมึงอย่ามาคงมึงอย่ามาขู่
กูเปรียบเหมือนงูละแผ่แม่แบ้
โอ้ย กูก็ไม่ท้อกูขอประทะ
สาระ แน่
เรื่องกลอนใครจะเก่งเรื่องเพลงใครจะคล่อง
วันนี้มึงต้องละแพ้กูแน่ แง แล้วก็แก่
ก็ โอ้ยน่ารำคาญเว้ย เราก็ศิษย์มีครูไอ้เราก็หมูมีมันถ้าจะมาว่ากันมันก็ต้องแก้เรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องร้องเรื่องรำเราก็เหลือแหล
ละนาดปีกองหรือว่าของวงอีมงเท่งมงละแช่วับแช่แว่
อ๋อแช่แวแช่แวก็ยอมรับกันซะมั่งให้ฟังกันซะก่อนเรื่องกราบโครงกลอนฉันก็เหนือแก
พูดถึงเรื่องเพลงแล้วกูก็เก่งมาก
โอ้ยเก่งแต่ปากก็เดี๋ยวก็ป้อแปรแล้วอย่ามาทำอวดเก่งเป็นนักเลงกลอน
อย่ามาเห่าอย่ามาหอนอย่ามาแห่ อย่ามาแห่วิชาของแกละแค่หางอึง
โอ้ยวิชาของมึงก็เพิ่งจะอ้อแอ
โอ้ยอ้อแอ
เรื่องมาอ้อแอ
อ้อแอพูดถึงเรื่องเพลงหรือนักเลงมวย
เดี๋ยวมึงก็จะมวยเรียกหาแม่
เดี๋ยวโดดเตะหน้าใส่ไอหมาวัด
เพราะทอไอ้เห่าไม่กัดหรอกไอ้หมาแก
โดดถีบเบ้าตามึงให้หน้าหงาย
แล้วมึงจะร้องเป็นควายแงะแง
เอชาเอ
เอชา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 หน่อยแม่
แอ
แงะแงแงะแงะลูกควายหลงแม่จะกินนมใครกินนมตะกะแตนท้องแบนหัวใสตะละลา ต้อนเอาไว้เอาไว้บ้านเราเอาไว้ใต้ถุนเอาไว้ขุนน้ำข้าวขโมยเข้ามาได้พากันเห่าตะละลา
หุย
ห้า
โห
ฮิว